สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนทำมันฝรั่งอบเนย เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ดูแล้วทำตามได้เลย ในคลิปจะใช้มันฝรั่งทั้งหมด สาม หัว ใครจะทำน้อยกว่านี้ก็ให้ลดปริมาณลง อันดับแรกให้นำมันฝรั่งมาล้างทำความสะอาด เราจะใช้ฟองน้ำล้างจาน แนะนำให้ใช้ฟองน้ำใหม่นะคะ ใช้ฟองน้ำทำความสะอาดขัดถูเบาๆเพื่อเอาพวกดินที่ติดอยู่ที่เปลือกมันฝรั่งออกให้หมด ยังไงขอตัวล้างมันฝรั่งให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะหลังจากที่ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ใช้ส้อมจิ้มให้ทั่วๆแบบนี้ทำให้ครบทั้งสามลูกเลยเสร็จแล้วให้นำมันฝรั่งมาต้มใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วปิดเตาแล้วตักมันฝรั่งออกใส่ชามวางพักไว้ก่อนหลังจากนั้นให้เทน้ำมันพืชลงไปทาให้ทั่วเปลือกของมันฝรั่ง เวลานำไปอบตรงเปลือกของมันฝรั่งเขาจะไม่แห้ง ช่วยให้มีความชุ่มและก็ดูน่าทานค่ะ นำมันฝรั่งมาห่อกับฟอยล์อลูมิเนียม ยังไงขอตัวห่อมันฝรั่งให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะเสร็จแล้วนำเข้าเตาอบ ในคลิปใช้หม้อทอดไร้น้ำมันของยี่ห้อ เอ เจ อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา รอบแรกอบนาน สิบห้า นาที เมื่อครบเวลาแล้วให้อบต่ออีก สิบ นาที ระหว่างที่รออบมันฝรั่งเรามาตีเนยที่จะใช้ตกแต่งบนมันฝรั่งกันดีกว่าค่ะ ในคลิปใช้เนยสดชนิดเค็ม ถ้าใครใช้เป็นเนยสดชนิดจืดให้ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย กะปริมาณของเนยให้พอที่จะใช้ตกแต่งบนมันฝรั่งอบ เมื่อตีจนเนยเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้ว ให้นำไปแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดาวางพักไว้ก่อนค่ะ ครบเวลาแล้วคีบมันฝรั่งออกใส่จาน ใช้มีดกรีดตรงกลางมันฝรั่ง แล้วใช้กรรไกรตัดฟอยล์ขั้นตอนที่เหลือดูในคลิปวิดีโอเลยค่ะ ตักเนยสดที่เราตีไว้ใส่ลงตรงกลางมันฝรั่ง แล้วตกแต่งด้วยต้นหอมซอยหรือใบพาสลีย์สับตามชอบ เพียงเท่านี้มันฝรั่งอบเนยก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะ ยังไงแล้วขอตัวไปทานมันฝรั่งอบเนยก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ